พูดให้กำลังใจน้องๆนะคะ อยากให้น้องเจแล้วก็มะลิให้กำลังใจน้องๆให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ โอเค ได้เลย ลุย
ครับก็สวัสดีครับเจนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะลินะคะ
เราก็อย่างแรกต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ขอบคุณครูอู๋ด้วยที่ชวนเจมานะครับ ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นงานวันแรกที่ได้เต้นกับน้องแบบจริงจังนะครับ ส่วนมากจะเห็นตามคลิปใช่ไหมเนาะก็จะเต้นกันอยู่บ้านอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็ได้มาเต้นให้ทุกคนดูแล้วก็ยินดีมากๆครับ ก็ อย่างแรกก็อยากจะให้กำลังใจก็
ก็ตื่นเต้นเนาะ <laughs> ก็ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้น
นะคะ
มือมันก็สั่นๆเลยอ่า
เด็กๆทุกคนนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยเวลาขึ้นอยู่เวทีจะตื่นเต้น สิ่งที่ช่วยได้คืออะไรรู้ไหมคะ เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดค่ะ เป็นผู้ชมที่ดี เจค่อยๆพูดนะคะ เพราะน้องๆหลายๆคนฟังอยู่ว่า กำลังใจที่ได้จากพี่ๆจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เขากล้านะคะ เดี๋ยวมีผู้กล้าอีกคนหนึ่งวันนี้นะคะ พี่เจได้ลุยเลย
ครับผมก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆวันนี้มาเห็นน้องๆเต้นก็รู้สึกว่าเก่งกันมากๆทุกคนแบบว่ามี character ของตัวเองมากๆเลย แล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มาดูน้องๆด้วยครับ ก็สำหรับตัวเจเองเจก็เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกัน เราก็ก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองอยากจะทำสิ่งนี้จริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีแม่แล้วก็มีครูอู๋มีลิที่คอยมาเติมเต็มให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเรารักจริง ๆ แล้วอะไรเงี้ยเราก็ขาดมันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ ก็ฝึกมาเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะมีช่วงที่แบบว่าเจท้อท้อมากๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าแบบวันหนึ่งเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีความกดดันตัวเองสูงมากๆ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแค่ทำสิ่งนี้ให้มีความสุขเหมือนเดิม แค่อยู่กับมันเหมือนเดิม มันก็ทำให้เราเติบโตขึ้นไปอีกขั้น แล้วก็ผ่านจุดที่กดดันตัวเองไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับเจรู้สึกว่าอยากให้กำลังใจน้องๆแล้วก็มั่นใจในตัวเองกันเยอะๆนะเด็กๆ แล้วก็พี่เจก็จะเป็นกำลังใจให้ และเชื่อว่าน้องๆทุกคนจะประสบความสำเร็จและเป็นศิลปินที่ดีได้ในอนาคตครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือพี่เจนะคะ พี่เจให้กำลังใจน้องๆ แล้วก็พวกเราทุกคนให้กำลังใจเจนะคะ ให้ไปต่อแบบ
ขอบคุณมาก
สุดยอดเลย อีกหนึ่งคนนะคะ คนนี้คือต้นตำรับของเด็กแดนเลยค่ะ ไม่มีวันใหม่ครูอู๋ทำเด็กแดนไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเดินมาค่ะ ตอนนั้นสามสี่ขวบค่ะ คุณแม่อุ้มมา ก็เลยอาถึงเวลาแล้วค่ะ นี่คือคนแรกของโปรเจกต์นะคะ ตอนนี้กลับมาเป็นสาวแล้วค่ะ ต้องอาศัยความกล้าวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ จะมีคอมเมนต์จากเฮียเฮียอะไรบ้างคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะตอนนี้
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้
ตื่นเต้นมันมากเลย โอเค วันนี้อยากจะกล่าวอะไรถึงผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆที่ได้ซ้อมกันมาคะ เอาเฮีย เฮียกรี๊ดหน่อยค่ะวันใหม่พูดไม่ออกค่ะ เอาเฮียบอยมาต้องเชิญเฮียบอยขึ้นมาค่ะนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับเฮียบอยด้วยค่ะ โอ้โหชอบมีคิวแขกเอ้ยคิวแหกนะคะอย่างนี้เสมอนะคะอ่าพี่บอยให้กำลังใจน้องสาวก่อน
ครับผม แบบไม่รู้ตัวเลยครับ วันนี้ก็ผมก็มามาเชียร์น้องๆทุกคนเลยนะครับ มาเชียร์วันใหม่มาเชียร์มาลิมาเชียร์น้องเจโอ้โหทุกๆคนเลยอยากจะบอกว่าสิ่งนี้ที่ผมได้เห็นก็คือน้องทุกคนเอ่อมีความสามารถอย่างที่เมื่อกี้น้องเจได้บอกนะทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็ทุกคนมีความฝันมีความชอบ ทุกคนที่เริ่มมากับครูอู๋เนี่ยเริ่มจากความชอบก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้ที่อยู่ตรงนี้หลายๆคนเลยนะครับเป็นผู้ปกครองของน้องๆที่มาเชียร์มาให้กำลังใจนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกผู้ปกครองทุกท่านให้มั่นใจได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่มาเรียนกับครูอู๋มาที่ดีแดนนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่เป็นสายศิลปินเลยครับ ผมเต้นงูปลานะ แต่ว่าผมก็เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับครูอู๋หลายๆครั้งนะครับ เพราะว่าบางทีอาชีพตรงที่ผมทำเนี่ยก็โดนคล้ายๆกึ่งๆบังคับให้ผมไปต้องไปเต้นอะไรอย่างนี้นะฮะก็ผมก็จากคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย ผมก็มาเต้นเป็นเพราะครูอู๋บ้างอะไรอย่างนี้นะฮะสิ่งที่อยากจะให้ผู้ปกครองพ่อแม่ทุกคนมั่นใจได้ถ้าทุกคนได้ฝาก เด็กๆ ลูกๆหลานๆให้มาอยู่กับครูอู๋เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่อง skill การเต้นครับ สิ่งที่ครูอู๋เนี่ยใส่เข้าไปในตัวศิลปินทุกคนหรือแม้แต่น้องๆทุกคนเนี่ยคือเรื่องของทัศนคตินะครับผมในการที่จะเป็นศิลปินที่ดีนะฮะหรือแม้แต่ใครที่อาจจะอยากมาเรียนเต้นเพื่อความสนุกสนาน สิ่งที่ครูอู๋ใส่เข้ามาเนี่ยมันคือเรื่องของ mindset ข้างในด้วยที่จะทำให้ทุกคน ทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่มีความสุขทำในสิ่งที่ทำแล้ว happy นะครับตรงนี้ผมว่าสำคัญอาจจะสำคัญมากกว่า skill หรือว่าทักษะที่ครูอูใส่ให้มากกว่านะครับ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าคนนี้คือตัวจริงของวงการแน่นอนครับผมคนนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ นั้นก็สนับสนุนเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะเราจะมีโปรเจกต์เหนื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะและสนุกอย่างนี้ไปเรื่อยๆขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณบอยขอบคุณนะคะขอบคุณเจ
ครับผม
อาเสียงปรบมือให้ทั้งสี่ท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มะลิจะฝากอะไรเยอะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคขอบคุณค่ะ